ทุกคนครับเรากำลังอิ่มแปร่จากบุฟเฟ่เยอรมันนะจ๊ะ นี่จ้าบุฟเฟ่เยอรมันนะจ๊ะของแท้เลยนะคะจะออกจากจุดตรงนี้เดี๋ยวจะกลับที่พัก นะคะทุกคนอลังการมากนะครับอร่อยมากอยู่ตรงนี้เลยจ้า เนี่ยเขาเรียกว่าราชอุทิศซอย1นะคะ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะกลับเลี้ยวขวาไปเลียบแม่น้ำปิง นะครับทุกคนแต่ถ้าตรงไปที่ไปหนองหอยจ้ะทุกคนจ๋านี่ตรงไปที่หนองหอย เลี้ยวซ้ายที่ไปสถานีรถไฟนะครับ อ่ะ อุ้ยรถมา นี่นะครับ อร่อยมากคนแน่นร้านมากๆเลยนะครับคนแน่นร้านมากๆเลยทุกคนมี2รอบนะครับเปิด2รอบนะครับเช้าแล้วก็เย็นจ้ะทุกคนมี3ชั้นนะหมายถึงว่า3ห้องหมายความว่าห้องนอกที่ตักอาหารห้องในตรงกลางแล้วก็ห้องแอร์ข้างในเดี๋ยวเราเดินนะตรงนี้หัวถนนนี้เป็นถนนราชอุทิศเลยทุกคน นี่ตรงไปหนองหอยเลยนะครับเชียงใหม่ลำพูนที่มีต้นไทรต้นอะไรต้นยางสูงๆอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปทางนี้นะเราจะเดินกลับที่พักโรงแรม อีเดนการ์เด้นเฮาส์อีเดนการ์เด้นโฮเทลซึ่งเป็นโรงแรมน่ารักมากไม่แพงนะคืนละ400-500 300กว่า400นะครับประมาณอย่างนี้เลยทุกคน นะครับและเป็นบรรยากาศที่ไม่พลุกพล่านสามารถเดินไปสถานีรถไฟในตอนเช้าขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพ6 โมงเช้าได้เลยนะครับ แล้วก็ จะไปท่าแพ ไปวัดอุปคุตก็ไม่ไกลไปกินข้าวซอยเฟื่องฟ้าตรงหลังวัดอุปคุตก็ไม่ไกลนะครับจากโรงแรม อีเดนเฮาส์อีเดนการ์เด้น นะอีเดนการ์เด้นนะฮะนี่เราเดินย้อนศรกันเลยนะฮะก็จะไปอีกนิดนึงก็จะเป็นค่ายกาวิละนะจ๊ะโอ้ยคิดถึงเดี๋ยวต้องกลับมากินอีกนะครับอาหารเยอรมันนะครับอร่อยมากแล้วก็บริการดีมากบริการแบบว่าโอ้โหจริงใจมากอ่ะนะครับนี่ร้านข้างหน้าที่เป็นกระพริบกระพริบเหมือนโรงหนังเนี่ยเดี๋ยวจะแบล็คเฮดเขาจะมาเล่นนะจ๊ะแบล็คเฮดเขาจะมาเล่นวันที่1 ธันวาใครมาเชียงใหม่ก็เชิญเลยนะจ๊ะทุกคน นะครับอุ๊ยปวดท้องฉี่มากเลยลืมฉี่เดี๋ยวต้องแวะฉี่ก่อนนะฮะค่ายกาวิละอยู่ข้างหน้านี่เองเห็นไหมเป็นกำแพงอยู่รถเนี่ยฮะที่มีแสงข้างหน้าเนี่ยฮะ นะครับทุกคน นี่คือเราเดินกันสดๆเลยนะครับกลับไปที่พักจ้ะ นะฮะเดินไปทางเลียบแม่น้ำปิงผ่านค่ายกาวิละกลับไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอสะพานนวรัตน์ พอสะพานนวรัตน์เราก็เลี้ยวขวาไปสถานีรถไฟ แต่เมื่อกี้เราไปทางซ้ายมือของร้านบุฟเฟ่เยอรมันก็ได้นะครับเพื่อไปสถานีรถไฟแต่รู้สึกมันจะไกล มันจะไกลมากนะครับอันนี้คือ White House นะฮะข้างหน้าเนี่ยที่เป็นกระพริบกระพริบเนี่ยซ้ายมือเนี่ยครับ White House White House นะครับ1 ธันวา Blackhead มา นี่ที่จอดรถ White House อยู่ขวามือเห็นไหมฮะ นี่ครับเขาบอก1 ธันวาขออภัยที่เราไม่มีเพลงใหม่ ๆ ให้ฟัง นี่ตรงนี้เลยนะฮะบรรยากาศเชียงใหม่นะครับ ทุกคน ครับ นี่เชียงใหม่คริสเตียนคลินิกนะครับ นี่นะครับ เราถ่ายผู้ชายให้ดูคนหนึ่งเมื่อกี้เห็นแล้วยังเห็นไหมมีของแถมอาหารตา ช่อง YouTube นะครับทุกคนติดตามได้นะเราจริงใจไม่จริงโจ้คนอาจจะดูน้อยไม่เป็นไรเราไม่สนใจหรอก เราอาจจะไม่ได้แบบว่าเรียกแขกโดยการตัดต่อให้มันอะไรอะให้ดูสีสันใช่ไหมใครเข้ามาก็ถือว่ากำไรชีวิตแล้วกันเพราะเราไม่ได้คิดตังค์อยู่แล้วนะครับ นี่ส้มตำหนองคายจ้าใครจะมากินก็มากินนะจะอุดหนุนกระตุ้นเศรษฐกิจ นี่ประตูกำแพงข้างหน้านี้เลยค่ายกาวิละ ค่ายกาวิละนะจ๊ะแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ของคิงกาวิละเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ทุกคนเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยนะครับซ้ายมือ เราต้องหาที่ฉี่ให้ได้ เก็บเอาไว้นานเดี๋ยวจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับทุกคนนี่ภายในบริเวณตรงกันข้ามกับค่ายกาวิละจะเป็นอนุสาวรีย์คิงกาวิละอุ้ยปวดท้องฉี่ขอฉี่หน่อย